ห้า วิธีดูแลสุขอนามัยความปลอดภัยในที่ทำงาน หนึ่ง ล้างมือให้สะอาดเป็นประจำ ล้างมือก่อน หลังรับประทานอาหาร และหลังสัมผัสสิ่งของที่ใช้ร่วมกัน ล้างมือด้วยน้ำกับสบู่ ถูมือทั้งหมด เจ็ด ท่า หลังจากนั้นล้างน้ำให้สะอาดพร้อมเช็ดมือให้แห้ง หรือใช้แอลกอฮอล์เจล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปในการทำความสะอาด สอง ทำความสะอาดโต๊ะทำงานและอุปกรณ์สม่ำเสมอ ใช้แอลกอฮอล์เช็ดคีย์บอร์ด เมาส์ และโทรศัพท์ หลีกเลี่ยงการใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่น หรือหากจำเป็น ต้องทำความสะอาดก่อนทุกครั้ง สาม สวมหน้ากากอนามัยเมื่อจำเป็น หากมีอาการไม่สบาย ควรใส่หน้ากากเพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อโรค หลีกเลี่ยงการไอหรือจามโดยตรง ควรใช้ข้อศอกหรือกระดาษทิชชู่ปิดปากทุกครั้ง สี่ รักษาความสะอาดในพื้นที่ส่วนกลาง ล้างแก้วน้ำ จานชามของตัวเองทุกครั้งหลังใช้งาน ทิ้งขยะในจุดที่กำหนด และทำความสะอาดพื้นที่หลังใช้งานทุกครั้ง ห้า เพิ่มการระบายอากาศและรักษาระยะห่าง เปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเท หรือใช้เครื่องฟอกอากาศในออฟฟิศ หลีกเลี่ยงการอยู่ร่วมกันในที่แออัด ลดการใช้ลิฟต์ร่วมกันในช่วงเวลาเร่งด่วน เห็นไหมคะ แค่ ห้า วิธีง่ายๆ ก็ช่วยที่ทำงานของเราสะอาด ปลอดภัย และลดความเสี่ยงจากเชื้อโรคได้แล้ว ทุกคนสามารถเริ่มต้นได้จากตัวเอง และอย่าลืมแชร์เคล็ดลับนี้ให้เพื่อนร่วมงานกันด้วยนะคะ FirstAid เพราะสุขภาพและความปลอดภัยของคุณคือสิ่งสำคัญ